คาร์ไบค์โปรดักต์เแล้วครับอันนี้ Ford f o r d f i e ตนะครับเข้ามาทำหุ้มเบาะแบบสวมแต่แนว VIP นะครับอันนี้สวมสวมตรงรุ่นนะครับนี่ตอนนี้เป็นเฟ e ยตตหารุ่นสี่ประตูน,นะครับมาที่นี่นี่ทำหุ้มเบาะทำปูพื้นตอนนี้เย็บพรมอะไรด้วยครบเซตเลยนะครับนี่พรมอะไรก็เป็นแบบ เย็บติดนะครับอันนี้เย็บติดนะฮะนะนะครับปูทับปัดก็จะเป็นปูเต็มนะฮะทำสไตล์ VIP นี่แล้วก็มีปูพื้น5้ดีด้วยครับ5้าดีนี่อันนี้นะฮะเป็นแลติกนะฮะใช้ทนทนมีบุดนะฮะด้านซ้ายนันมีบุดนะครับขวาข้างซ้ายเดี๋ยวผมถ่ายดูด้านหลังนะครับด้านหลังจะเป็นแบบนี้นะฮะด้านหลังก็ทำกระเป๋าสองข้างนี่ซ้ายฝานะครับ แล้วก็จะเป็นหนังลามิเนตนะฮะรองทั้งหมด3ชั้นหนังหนาหนึ่ง 1, มินเต็มมีฟองน้ำห้ามิลและมีผ้าทีคอร์ดนี่ใช้ทนๆน,นะครับผมถ่ายให้ดูคันนี้ฟูลออปชั่นเลยนะครับด้านหลังนี่นะฮะก็ฟูเต็มนะครับสีวายแดงนะครับสีอันนี้สีวายแดงนี่อีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ผมถ่ายให้ดูแนะยกส่วนได้ปกตินะครับ เราทำสวมก็จริงแต่เราทําตรงรุ่นนะฮะดูแทบไม่ออกเลยว่าเป็นตัวสวมนี่ครับได้ก็ใช้ได้ของวินัตนะฮะในการเย็บนะฮะรัประกันปีแตกกันทั้งหมด3ปีเลยนะครับนี่มาดูอีกฝั่งหนึ่งนะครับนี่ครับอ่าฝั่งนี้นะตัวหน้าแล้วก็ลงมาเป็นตัวพื้นแล้วก็กุณรถนะครับคบองค์ประกอบของรถ เฟียต้าคันนี้นะครับชอบสีไหนมาที่ร้านลาดพร้าว1.24ซอยย่อยซอย9รอรับกันได้เลยนะครับเราเป็นทั้งบ้านเป็นทั้งโรงงานนะครับหรือว่าโทรมาคุยกันก่อนเบอหนึ่งนะครับ0ย์9กาเ์นึ่งนะครับ080995 0637 091 709 9960ขอขอบคุณลูกค้านะครับสวัสดีครับ